คนงานวันนี้มาร่วมงาน สงกรานต์ไอคอนสยามเป็นไงบ้าง เริ่มเลย
เอาจริงก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงก็เป็นงานสงกรานต์งานแรกของเรา เพราะปีที่แล้วเรายังเป็น trainee อยู่เรายังไม่ได้แบบมาออกงานเราก็แบบได้แค่ฉีดน้ำอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราก็แบบมาเจอแฟนๆแล้วก็ได้มาฉีดน้ำแบบเล่นกับแฟนๆก็ หวังว่าจะสนุกแน่นอนแล้วก็มันแน่นอนแล้วเปียกแบบชุ่มฉ่ำ
แสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเปียกเลยแฟนๆฉีดได้
แน่นอนครับผมมีอุปกรณ์แล้ว
ใส่ชุดมาขนาดนี้แล้ว
ใส่แว่นกันมาสิบสองคนขนาดนี้
ขัดนะ
ขัดนะ
แล้ววันนี้เนาะวันนี้เราเตรียมโชว์อะไรมาบ้างเอ่ยอ่ะ
อ่า
ก็ต้องรอก็ต้องรอดูนะครับอันนี้เดี๋ยวจะโชว์แล้วครับอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็โชว์แล้วเดี๋ยวก็ได้ดูนะฮะ
สำหรับโชว์ปีนี้มันสำหรับโชว์วันนี้มันมีความแตกต่างโชว์อื่นยังไงอ่ะ
คือมันเป็นช่วงช่วงเวลาเดียวในในปีอะครับที่เราสามารถมีโอกาสได้โชว์ไปด้วยเล่นน้ำกับแฟนไปด้วยได้ ก็แบบมันพิเศษมากๆจริงๆเอ่อแน่นอนครับ
เปียกไหมวันนี้เปียกไหม
แต่ว่าส่วนใหญ่มาเนี่ยก็ต้องเป็นเพลงแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะกันนะเออพวกเราโจ๊ะหรือเปล่า
โจด้วยตัวเอง
มี
โจอาจจะโจด้วยตัวเอง
โจ้ด้วยตัวเองเลย
โจ๊ะด้วยตัวเองจินวุกจินวุกสงกรานต์ของจินวุกสงกรานต์แรกหรือเปล่าเอ่ย
เอ่อจริงๆผมอยู่ไทยมานานนะคะก็เลยตอนเด็กๆก็เคยเล่นสงกรานต์อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมาเล่นจริงจังมานานแล้วครับ
วันนี้จะจริงจังแค่ไหนคะ
วันนี้เต็ม max ฮะเต็มที่เลย
อ่ะอ่ะเนสเนสวันนี้เราจะโจ๊ะแค่ไหน
อืมโจ๊กแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ตอน ไม่เอาดีกว่า ก็เอาจริงคือผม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 ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์เลยครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะลองลองเอาให้เต็มที่แล้วกันครับผมใช่
อ่าฮะมีมีใครที่วันนี้รู้สึกว่าไม่อยากเปียกหรือเปล่า
ไม่มีนะมีมีแต่คนพร้อมอยากให้เปียก
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
แต่แต่ชุดพร้อมไหมสำหรับเปียก
พร้อมแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราชุดนี้ครับห้อยพวงมาลัย
โชว์เสร็จไงโชว์เสร็จแล้วเรามาเปียกกัน
จริงๆมันอยู่ที่ใจครับใจพร้อมมากครับ
จริงๆวันนี้แฟนๆมารอเราเราเยอะมากเลยเนาะมันแฟนๆโอ้โหเยอะแน่นมากวันนี้ค่ะเห็นพูดถึงแฟนๆไหมคะ
พูดถึงแฟนๆนิดนึงว่าเขามารอเราที่วันนี้จะมาฉีดน้ำเราแล้วอ่ะอ่ะKHUNPOLแล้วกันลูก
ครับ ก็เอาจริงตั้งแต่วันนี้มา sound check ใช่ไหมฮะก็เห็นแบบว่าเอ้ยวันนี้วันนี้ผมมัดจุกเลยนะนี่
เออเอาวันนี้
อะไรหันข้างหันข้างหันข้าง
อ่ะอ่ะอ่ะก็แบบว่าอยากอยากแบบเขาเรียกอะไรเห็นแฟนๆมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแบบว่ามาดูพวกเรา sound check อะไรอย่างเงี้ยก็โหแบบทนแดดทนอะไรมากแล้วแบบว่าบอกเลยว่า ถึงเมื่อเราโชว์เมื่อไหร่ บอกเลยว่ามันแน่ๆครับผม
จะทำให้รูปแบบการโชว์ต้องเปลี่ยนไปไหมต้องโชว์กลางใส่น้ำเพราะว่าต้องยิงน้ำ
คือถ้าผมพูดตอนนี้มันจะไม่สนุกไงพี่ต้องต้องรอดูดีกว่า
ก็คือทุกคนเล็งมาที่KHUNPOLได้เลย
ได้เลยพี่แล้วผม
พูดแล้วนะ
ได้แล้วผมเล็งเล็งน้องไทยต่อ
เฮ้ย blocking อยู่ข้างพี่เนี่ยประเด็นอ่ะ
เราฝากเทศกาลสงกรานต์ที่ไอคอนสยามกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ให้แฟนๆมา
ใช่ครับ
ไป
ฝากงานไอคอนสยามจำชื่อได้จำชื่อได้
อ๋อโอเค ครับฝากงานไอคอนสยามนะครับ เพราะว่าไอคอนสยามเนี่ยจัดเต็มกับงานไอคอนสยามมหาสัจจาร เจ้าพระยามมหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่คนเกาหลีนะครับ
ครับ
คือจริงๆช่วงสงกรานต์มันเป็นช่วงพักผ่อนของของทุกคนเลยนะแต่ไปบัสต้องมาทำงานความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกัน
หรือว่ามีใครหนีไปพักผ่อนมาแล้วหรือเปล่าก่อนจะมางานนี้อะไรอย่างนี้ เช่นเช่นอ่ะน้องภูไปไหนมาหรือเปล่าลูก
ครับ
ล่าสุดล่าสุด
ล่าล่าสุดคือจริงๆเราเราไปถ่ายรายการท่องเที่ยวมา
ใช่
เป็นรายการท่องเที่ยวเราไป เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดู
เกือบแล้ว ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าไปซุ่มถ่ายทำกันมา
ได้
คือเราเรากลับมาแล้วก็มาลุยที่นี่ต่อเลยก็เรียกได้ว่าไม่ได้เจอแฟนๆมาสักพักหนึ่งกลับมาได้เจอแฟนก็ดีใจ
ร่วมครึ่งเดือน
โอเคอ่ะเห็นว่าล่าสุดนี้เรามีไปตังมาใช่ไหมคะไปไปบางกันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าบ้านเป็นยังไงบ้างคะต้อนรับขับสู้
ไหนพี่พูดภาษาตรังเลย
ก็ ผมก็รู้เฮ้ยเดี๋ยวเราแป๊บนึงเหนื่อยแล้วไม่ได้ละผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับไปที่บ้านอีกครั้ง
มาแล้ว มาแล้ว
แต่ว่ารอบนี้ดีใจกว่าเพราะว่ามีเพื่อนๆทั้ง สิบเอ็ด คนอ่ะไปด้วยอ่าแล้วก็ได้ไปแบบไปที่ไหนนะเราไปที่ไหนแล้วนะสวนน้ำเที่ยง
สวนน้ำเที่ยงสวนน้ำเที่ยงเขาโอชาเขาโอชา
เป็นสถานที่ที่แบบผมมาไปบ่อยแล้วแบบผมมาขับรถผ่านบ่อยเอออะไรอย่างงี้แล้วแต่วันนี้ดีใจที่เพื่อนอ่ะเฮ้ยไม่ได้วันนี้เลยวันนั้นดีใจที่เพื่อนได้ไปไปไปเยี่ยมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเลือกไปที่จังหวัดตรังอ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมเลือกไปที่จังหวัดตรัง
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องรอดูในรายการนะมันก็หลายจังหวัดเลยอะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายละตายละ
ใจเย็น
อะไรอะ
หลายอำเภอ
แสดงว่าหลายจังหวัด
แหมก็
ท้าไปมาเป็นไงบ้างเจ้าเจ้าบ้านเขาดูแลเราดีไหม
ก็ดูดูแลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ยยอกยอก
อิ่มหนำสำราญ
พีมดูแลผมไม่ค่อยดีแต่ว่าบ้านพีมดูแลผมดีมาก
แต่ว่าเรามากไปกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวเราดู
พีมแบบแย่งผมกินเยอะ
อ่าแต่ว่า
กินพอแต่ไม่ต้องละเอียดเยอะ
อร่อย
กินอะไรไม่รู้กินอะไรไม่รู้
อาหารอาหารอะไรอร่อยอร่อยสุดที่ตรัง
โอ้โหก็ต้องเป็นเขา
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
ชา
ขนมจีนขนมจีนไอ้นั้นไงที่กลมๆอ่ะ
อะไรอ่ะลูกชิ้น
กระเป๋า
ฮะอะไรไม่รู้ไม่รู้กัน
อ่ะคอปเปอร์คอปเปอร์อาหารอาหารที่ตรังอะไรอร่อยบ้างไหน
ที่ตังอะฮะโอ้แน่นอนเลยครับ ก็ต้องเป็นเขาชาอยู่แล้ว
เคยไปเหรอ
เอาก็ไปไงตอนนั้นอะไปด้วยกันสิบสองคนนะครับ
เฮ้ยเบอร์
หลุด spoil เนาะ
spoil หรือเปล่า
ตรงนี้ก็ห้ามพูดนะเมื่อกี้ก็บอกซิปอะไรอย่าพูดนะ
เดี๋ยวจบที่เขาเราจบเราจบที่เขาโอชาพอแล้วเนี่ยเรา
ไปเขาโอชามา
ก็ไปเขาชามา
อ่าไปเขาโอชาแต่เอาสงกรานต์แล้วนะสงกรานต์
อร่อยอร่อย
แค่นั้น on เมื่อไหร่
ครับ
อ่ะเอ๊ะอะไรอะไรอร่อยอร่อยสุด
อร่อยแล้วชอบไม่เคยกินหมูฮ้องเลยแต่ว่า
หมูฮ้อง
ได้ลองกินหมูฮ้องมาก็อร่อยดีครับ
อะไรนะ
หมูฮ้อง
หมูฮ้องหมูฮ้อง
กินทุกที่เลยครับ
ทำไมทำไมครั้งแรกของเอเหรอที่ได้ได้กินหมูฮ้อง
เหมือนไม่ไม่เคยกินเลยครับเพิ่งได้เคยกินครั้งแรกเนี่ยตอนไปภาคใต้
รสชาติมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
มันแบบเป็นหมูแบบ
พะโล้พะโล้
เหมือนพะโล้แล้วมันเหมือนนุ่มๆมันหมูแบบว่าหมูสามชั้นเออ
รายการรีวิวอาหาร
แล้วอย่างนี้แสดงว่ากลับมาที่กรุงเทพแล้วต้องมีต้องแบบให้ใครทำให้กินหรือเปล่า
อ๋อก็
ใจขนาดนี้
กินที่ร้านอาหารก็ได้ครับ
ชาวบ้านชาวบ้านเอ้า
ใช่ใช่ใช่กระทิง
เราไปที่นู่นเรามีโอกาสเจอแฟนคลับบ้างไหม
อะไรนะ
เราไปที่นู่นเรามีโอกาสเจอแฟนคลับบ้างไหม
อ๋อ ก็เจอตอนไปอะไรนะ
ตรัง
ตอนไปตรังตอนที่เราไป
Busking
busking ไปโชว์ไปโชว์เต้นที่ตรังครับ
กระแสการต้อนรับของเขาที่นู่นเป็นไงบ้างของแฟนคลับของ BUS ที่นู่น
ก็รู้สึกรู้สึกดีมากที่แบบว่าเราไปถึงตรังแต่ก็มีแฟนคลับที่แบบว่าคอย support เราอยู่ที่ตรังด้วย
ใช่คือเราไม่ได้บอกเขาก่อนไงว่าเราจะ busking ครับ เราแบบไปเขาเรียกว่าอะไรหาเสียง
เฮ้ย
ไม่ไม่มันมีคลิปที่มันมีคลิปอยู่
ไปไปประกาศ
เห็นไปแล้ว
ไปเชิญชวนคน
ประกาศ
เชิญชวนคน
เปิดอีกแล้วอีก
เออ
พี่อาจารย์พี่จากนอกจากว่าไปที่ตรังแล้วเรามีไปไหนมาอีกบ้างหรือเปล่า
เอาไปไปทะเลครับทะเล ไปเที่ยวครับไปทะเลบ้างเออไปกินข้าวบ้างไปกินไข่เจียวกินเออไปเที่ยวครับ
ปลาไข่เจียวนั่นแหละ
อันนี้คือการคือการไปพักผ่อนหรือไปทำงานด้วย
อ๋อเป็นการพักผ่อนกับทำงานได้สองอย่างเลยทั้งคู่ทั้งคู่ครับ
อ่ะ
two in one
มาร์คเนาะเป็นไงบ้างเราสู้แดดแค่ไหนเห็นว่าเห็นในคลิปที่แบบมีแฟนๆอะไรนะไปตามเชียร์อะไรเงี้ยเออเห็นแดดแรงมาก
เราสู้แดดแค่ไหนล่ะครับ
ทนแดดหาทะเลทนแดดหาทะเล
การนี้อยู่แล้วเนี่ยครับการนี้อยู่แล้วก็ไม่กลัวแดดแล้วครับ
ก็คือสู้ได้ตลอด
ครับสู้สู้สู้ทุกงานครับสู้
โอเคอ่ะเห็นมีคนบอกว่าคุณมีไปเชียร์แอบเชียร์ไดท์มาด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าวันเดบิวต์นะครับผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมไม่สบายใช่ไหมครับผมก็เลยกลับมาก็เลยอยากอยากไปอยากไปดูครับอยากอยากไปดูเป็นครั้งแรกอยากไปดูว่ารับงานแล้วเป็นยังไงอ๋อเก่งมากครับทุกคนเก่งมากภูมิใจ
แฝงตัวไป
อะไรนะครับ
แฝงตัวไป
แฝงตัวไปครับตอนแรกตอนแรกคือผมกะจะแบบแอบดูเนียนๆนะครับแอบดูข้างบนนะว่าเขาบอกว่าเออลองลองลองลงมาดูข้างล่างดูสิก็ แล้ววันนั้นคือผมใส่เสื้อกล้ามไปใช่ไหมครับแล้วก็เลยหาเสื้อคลุมไปแล้วก็มีเสื้อคลุมอยู่หลังเวทีพอดีก็เป็นสีเขียวนีออนนะครับก็เลย
ทุกคนรู้ว่าเป็นมาร์คหมด
โอเคค่ะเดี๋ยวขอให้เอ่อเน็กเน็กเนาะฝากงานแล้วเดี๋ยวให้อลันอวยพรสงกรานต์ด้วยแล้วกันนะคะอ่ะน้องเน็กฝากงานของ BUS หน่อย
ฝากงานนี้เหรอ
ฝากงาน BUS
ไม่ต้องฝากแล้วอวยพรวันสงกรานต์เลยก็ได้ตัวแทนเลย
อ่ะให้อลันมาตรงกลาง
อ่ะออนไลน์อะไรมาตรงกลางอวยพรวันสงกรานต์
อ่าเชิญเชิญเชิญครับ leader ครับเชิญ
น้องฟี่ครับน้องฟี่น้องฟี่
อวยพรสไตล์อลัน
ครับผม
อวยพรปีใหม่ไทยสงกรานต์
ปีใหม่ทุกคนครับก็เป็นเกียรติทุกคนครับอย่าอย่าทุกคนครับก็สงกรานต์นี้นะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ใครเดินทางกลับบ้านไปก็ขอให้เดินทางอย่างเอ่อสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ใครมาสนุกกับพวกเราวันนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้เรามีโชว์สนุกสนุกมาให้ทุกคนได้ชมนะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะเล่นน้ำจัดเต็มกับทุกคนมากๆครับเพราะว่าพวกเราก็ทั้งสองคนไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว แล้วก็เอ่อเป็นครั้งแรกที่จะได้ได้เล่นน้ำกับแฟนๆด้วยก็เรามาเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีกันครับ
ก็ผมก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุก enjoy กับอ่างานปีนี้มากๆครับผมก็ทำอะไรก็ระมัดระวังแล้วก็ทำด้วยความปลอดภัยเสมอนะครับผมรักทุกคนครับ
ครับรักทุกคนนะครับ
อยากอยากโดนฉีดน้ำครับอยากโดนฉีดน้ำ
เดี๋ยวเอาที่เดิม
อาที่เดิมก็ได้มา
เธอมองมองตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน